สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสีสรรค์โลกสวยกับอาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์นะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ เรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของทำไมนะทำไมเราถึงนอนไม่หลับ เอ๊ะหรือเราหลับมากเกินไป ปัญหาหลักๆจะอยู่ที่นอนไม่หลับ เรามาดูว่านอนไม่หลับเนี่ยมันคืออะไรมีสาเหตุมาจากอะไร การนอนถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและจิต หากเรานอนพักผ่อนได้ดีร่างกายก็มีความสุขสุขภาพก็สมบูรณ์แข็งแรง สดชื่นแจ่มใสเนาะไม่หงุดหงิดง่ายเมื่อเราจะเห็นว่าคนหงุดหงิดง่ายเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอด้วยหรือเปล่าลองสังเกตตัวเองนะคะเพราะนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นในการนอนเนี่ยเรามักจะนอนไม่หลับนอนกรนหรือนอนหลับไม่สนิทก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอื่นๆตามมาซึ่งผลกระทบในระยะสั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอาการอ่อนเพลียขาดสมาธิในการทำงานทำให้ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็หากเกิดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะคะทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเพราะสาเหตุเรามาดูสาเหตุของการนอนไม่หลับและความวิตกกังวลเนี่ยโดยทั่วไปนะคะเมื่อคนเราเกิดความวิตกกังวลความเครียดอันเกิดมาจากสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานโอ้งานค่ำเคร่งมากเครียดมากคิดจนนอนไม่หลับเนาะอันนี้ก็ส่งผลนะคะนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือปัญหาเรื่องครอบครัวอาจจะก่อให้เกิดการนอนไม่หลับได้แต่อาการนอนไม่หลับนี้จะเกิดขึ้นเพียงระยะสั้นๆเมื่อหมดเรื่องกังวลหรือปัญหาต่างๆคลี่คลายไปแล้วเนี่ยอาการนอนไม่หลับก็จะหายไปและก็จะกลับมานอนหลับได้ดีตามเดิมอย่างไรก็ตามกลุ่มคนบางส่วนเนี่ยยังคงมีอาการนอนไม่หลับอยู่แม้ว่าเรื่องกังวลต่างๆจะหมดไปเป็นเพราะความกังวลต่างๆนั้นถูกเปลี่ยนมาเป็นความกังวลที่ว่าจะนอนไม่หลับแทนที่ไปนั่นเองเพราะนั้นการนอนมากเกินไปเนี่ยปกติแล้วความต้องการของการนอนมากเกินไปก็มีผลนะคะตามปกติแล้วความต้องการในการนอนของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะวัยนะเพศปัญหาสุขภาพหรือคุณภาพในการนอนของแต่ละบุคคลเนี่ยถามว่าวัยเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยจะนอนไม่เยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวัยรุ่นทำไมเธอนอนตั้งแต่เที่ยงคืนเธอไปตื่นเที่ยงเนี่ยเธอทำได้นะซึ่งผู้ใหญ่ก็ยังงงๆกันอันนี้ก็ปกตินะคะซึ่งวัยสมัยนี้เขาจะเป็นแบบนี้เป็นเทรนด์กันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยแล้วต้องการนอนวันละ 7-8 ชั่วโมงดังนั้นหากเราใช้เวลาในการนอนมากกว่าจำนวนชั่วโมงที่ร่างกายต้องการเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาการนอนหลับยากนอนหลับหลับตื่นตื่นหรือตื่นเร็วนะเราจะเห็นคนสูงอายุบางทีไม่หลับกลางคืนก็มาหลับกลางวันเนาะนอนแบบนอนมากเกินไปก็ต้องดูแลท่านอย่าให้มากเกินไปชวนคุยหรือพาเดินเล่นอะไรแล้วแต่การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมเนี่ย ก็ทำให้นอนไม่หลับได้นะเช่นอะไรการดื่มชาและกาแฟทำให้นอนไม่หลับเพราะว่าอะไรเพราะในชาหรือกาแฟเนี่ยมีตัวคาเฟอีนตัวคาเฟอีนตัวนี้เนี่ยจะไปกระตุ้นสมองทำให้ไม่รู้สึกง่วงเพราะฉะนั้นหลายคนจึงคิดว่าหากหลีกเลี่ยงการดื่มชาหรือกาแฟจะช่วยไม่ให้เกิดอาการนอนไม่หลับได้แต่ในความจริงแล้วเนี่ยคาเฟอีนไม่ได้พบเฉพาะชาหรือกาแฟแต่ยังรวมไปถึงดูนะคะน้ำอัดลมบางประเภทและเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก่อนดื่มเครื่องดื่มประเภทใดควรศึกษาให้แน่ใจก่อนว่าเครื่องดื่มประเภทนั้นไม่มีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบซึ่งสำหรับระยะเวลาในการขจัดคาเฟอีนออกจากร่างกายนั้นจะพบว่าผู้ที่มีอายุน้อยเนี่ยสามารถใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการขจัดนะคาเฟอีนออกแต่ขณะที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะใช้เวลามากกว่าหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นในบางคนเนี่ยอาจใช้เวลามากเป็น10ชั่วโมงเพื่อทำการขจัดคาเฟอีนเพราะฉะนั้นการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงบ่ายหรือในช่วงเย็นก็จะส่งผลให้นอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิทได้เช่นกันอันนี้ การออกกำลังกายก่อนนอนล่ะเขาบอกว่าแม้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะจะทำให้ร่างกายแข็งแรงเป็นประโยชน์ทั้งต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตแต่ถ้าหากออกกำลังกายนั้นไม่เหมาะสมไม่ถูกเวลาก็เกิดผลเสียตามมาเช่นความเชื่อที่ว่าหากออกกำลังกายใกล้เวลานอนจะช่วยให้นอนหลับได้เร็วและนอนหลับสนิทเนื่องจากร่างกายเหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้าความจริงแล้วขณะออกกำลังกายนะร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนซึ่งสารอะดรีนาลีนนี้จะกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวดังนั้นหากเราออกกำลังกายใกล้เวลานอนเกินไปก็จะทำให้นอนหลับยากหรือนอนหลับไม่สนิทเพราะสารอะดรีนาลีนในร่างกายก็ยังคงอยู่ในระดับสูง นะคะเพราะนั้นก็ อาการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆการนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากโรคอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อการนอนเช่นโรคเบาหวานโรคต่อมลูกหมากโตซึ่งทำให้ปัสสาวะบ่อยจึงเป็นสาเหตุให้นอนหลับได้อย่างไม่ต่อเนื่องหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับร่วมด้วยเช่นกันก็เรื่องของการนอนไม่หลับนะคะขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์สนทัศน์บุษราทิตจากภาควิชาจิตเวชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
เซ็งหัวหน้า เบื่อเพื่อนบ้าน เศร้าโดนแย่งแฟน ปล่อยวางลง ให้ชีวิตมีสีสันบ้าง มาผจญภัยกันที่สยาม Amazing Park
เที่ยวสยาม Amazing Park พร้อมทำบุญเสริมสิริมงคล สยาม Amazing Park สวนน้ำสวนสนุกแนวหน้าของเมืองไทย เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมพักผ่อนสนุกสนานไปกับเครื่องเล่นระดับโลกมากมาย และพบกับกิจกรรมพิเศษทางศาสนา เสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ สักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งประทานโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สังฆราชองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สยาม Amazing Park เปิดบริการทุกวันเวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ซื้อบัตรครั้งเดียวเที่ยวสวนสนุกไม่อั้นทั้งวัน พร้อมทำบุญเสริมสิริมงคลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 029197200 029197200 หรือที่ www.siamamazingpark.com และ Line @siamamazingpark
เซ็งหัวหน้า เบื่อเพื่อนบ้าน เศร้าโดนแย่งแฟน ปล่อยวางลง ให้ชีวิตมีสีสันบ้าง มาผจญภัยกันที่สยาม Amazing Park
คุณกำลังฟังรายการสีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์
เป็นข้อมูลของคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณหลายๆคนน่าจะเคยได้เห็นวิดีโอหรือเคยได้อ่านประวัติคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณจากข้อมูลตรงนี้คุณศรีวิชัยทรงสุวรรณเป็นคนที่มีความมานะอดทนจากความรู้ที่ไม่มากขยันเรียนต่อเนื่องศึกษาจนจบปริญญาลองมาดูประวัติชีวิตน่าสนใจนะคะคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณเป็นคนจังหวัดราชบุรีผู้ดำเนินรายการก็เป็นคนจังหวัดราชบุรีเหมือนกันก็เลยขอหยิบตรงนี้ขึ้นมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะเท้าความไปถึงวันที่ 19 ตุลา 2559 นายศรีวิชัยทรงสุวรรณตอนนั้นอายุ 72 นะคะเป็นอดีตข้าราชการวัยเกษียณของศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขต 7 หรือศูนย์อนามัยที่ 5 ราชบุรีชาวบ้านหมู่ที่ 9 ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีเผยถึงเรื่องราวความประทับใจที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิดถึง3ครั้งซึ่งถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชีวิตและวงตระกูลทรงสุวรรณพร้อมน้อมนำพระราชดำรัสมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันจนมีความเจริญก้าวหน้าจากชีวิตการเป็นพนักงานขับรถยนต์ความรู้ชั้นป.4 ก้าวสู่ชีวิตวัยข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขประจำจังหวัดราชบุรีด้วยวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีในคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนายศรีวิชัยเล่าให้ฟังว่าแม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาถึง 45 ปีแต่ภาพยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 ตุลา 2514 เวลาประมาณ 13 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จพระราชดำเนินมาถวายผ้าพระกฐินต้นณวัดเขาวังตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยตนได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จพร้อมนำพวงมาลัยดอกไม้สด2พวงนั่งรอรับเสด็จด้วยความตั้งใจ อยู่ที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนวัดเขาวังนะคะทั้งสองพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินต้นจนหมดภารกิจก็เสด็จลงมาจากวัดเขาวังให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีจนเสด็จมาถึงหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนที่ตนนั่งอยู่ก็คือคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณนั่งอยู่จึงได้ยื่นพานเพื่อทูลเกล้าถวายพวงมาลัยพระกรพระองค์ยื่นพระหัตถ์มารับมาลัยและทรงตรัสว่าขอบใจนะขณะเดียวกันตนก็ทูลเกล้าถวายรายงานชื่อนามสกุลและศูนย์อนามัยแม่และเด็กซึ่งเป็นสถานที่ทำงานพระองค์ก็ทรงรับสั่งว่าหน่วยงานนี้เคยมาเปิดเมื่อ2 ปีก่อนใช่ไหม ซึ่งตนก็ทูลกลับไปว่าใช่พะยะค่ะจากนั้นพระองค์ทรงรับสั่งว่าไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ให้พูดธรรมดาและพระองค์ก็ทรงตรัสถามถึงงานที่ทำอายุ การศึกษาเมื่อได้กราบบังคมทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าผมอายุ27ปีตอนนั้นเขาอายุ27นะคุณศรีวิชัย อายุ27ปีทำหน้าที่เป็นพนักงานขับรถยนต์มีการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4และพระองค์ทรงตรัสถามว่าขับรถไปที่ไหนบ้างตนก็ทูลไปว่าขับรถไปในพื้นที่ชนบท พื้นที่ทุรกันดาร ถนนหนทางลำบากมากเนื่องจากศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขต7ราชบุรีรับผิดชอบพื้นที่7จังหวัดตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงจังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นพระองค์ก็ทรงรับสั่งว่าจงไปหาทางศึกษาต่อเพื่อจะได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานตนน้อมรับสั่งพร้อมทั้งก้มกราบที่พระบาท แล้วพระองค์ก็เสด็จผ่านไปขณะเดียวกันสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมาประทับเบื้องหน้าทรงเอื้อมพระหัตถ์มารับมาลัยพระกรแล้วรับสั่งว่า รับสั่งกับพระองค์ท่านไปแล้วต้องนำไปปฏิบัตินะตนจึงทูลกลับว่าพะยะค่ะจากนั้นทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จประทับรถพระที่นั่งทรงเสด็จราชดำเนินกลับนายศรีวิชัยเล่าต่อว่าวันรุ่งขึ้นนางยุภาปฐมพัฒน์หัวหน้าศึกษานิเทศเขต5ได้เดินทางมาถามตนเองว่า ในหลวงรับสั่งอะไรแก่ตนบ้างตนจึงเล่าให้ฟังไปว่าในหลวงรับสั่งให้ตนหาทางศึกษาต่อ จากนั้นนะคะก็จึงพาไปสมัครที่โรงเรียนผู้ใหญ่วัดเขาวังแสงช่วงชูวนิชโรงเรียนชื่อเดิมนะแล้วก็เข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นั่นคือครั้งที่1ที่รับเสด็จนะคะมาดูครั้งที่2ครั้งที่2เข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเมื่อวันที่19มิถุนายน 2515 พระองค์ทรงเสด็จณวัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ตนก็ได้นำมาลัยพระกรไปทูลเกล้าถวายอีก พระองค์ทรงเอื้อมพระหัตถ์มารับมาลัย ตนจึงกราบบังคมทูลถวายรายงานชื่อนามสกุลและที่ทำงาน พระองค์ทรงยืนนิ่งไปชั่วครู่ และมองหน้าตนเอง ทรงตรัสถามว่าไปเรียนแล้วหรือยัง ในจังหวะนั้นคุณศรีวิชัยน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติและกราบทูลไปว่ากำลังเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่วัดเขาวัง ท่านก็รับสั่งว่าให้มีความพยายาม มันจะมีอุปสรรคเพราะเราอายุเยอะแล้ว แต่ถ้าพยายามจะผ่านไปได้ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จผ่านไป จากนั้นมาตนก็พยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนจนจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมศ3นะคะ แล้วก็มีโอกาสสอบชิงทุนเพื่อเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรพนักงานอนามัยที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ถูกส่งไปศึกษาต่อที่ศูนย์ฝึกอบรมกรมอนามัยภาคกลางจังหวัดชลบุรี จนเรียนจบหลักสูตรได้รับบรรจุเข้าเป็นข้าราชการและพ้นจากตำแหน่งลูกจ้างประจำหน้าที่พนักงานขับรถหลายปีต่อมาผู้บังคับบัญชาและกรมอนามัยสนับสนุนให้ตนลาราชการไปศึกษาต่อในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจนจบหลักสูตรปริญญาตรีเป็นรุ่นที่ 9 ในตอนนั้นตนก็คิดว่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระองค์ท่าน เนื่องจากรุ่นพี่รุ่นที่8เนี่ยบอกว่าพระองค์ท่านประชวรแล้วก็ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารเนี่ยพระราชทานแทนในปี 2538 อันนั้นคือรุ่น8นะคะ ซึ่งรุ่น8นี้พระองค์รัชกาลที่9เริ่มทรงประชวรนะคะ นายศรีวิชัยเผยด้วยความปลื้มปิติพร้อมหลั่งน้ำตาว่าราวต้นเดือนพฤษภาคม 2539 ตนจึงเขียนหนังสือกลับบังคมทูลผ่านกองราชเลขาใจความว่าโปรดกรุณาทูลให้พระองค์ทรงทราบด้วยว่ากับผมนายศรีวิชัยทรงสุวรรณผู้ที่พระองค์รับสั่งให้ไปหาทางศึกษาต่อ ซึ่งกับผมได้เรียนต่อจนจบชั้นปริญญาตรีในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้ว พร้อมทั้งนำส่งไปรษณียบัตรไปยังสำนักพระราชวัง ภายหลังมหาวิทยาลัยมหิดลได้มีประกาศให้นักศึกษาที่จบปี 2538 ถึง 2539 เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในเดือนกรกฎาคม 2539 ณ อาคารใหม่สวนอัมพร โดยในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรด้วยพระองค์เอง ในพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรตนได้ยื่นมือไปเบื้องหน้า พร้อมทั้งถวายรายงานนะคะรับปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ด้วยความตื้นตันใจน้ำตาไหล ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งพระองค์ทรงแย้มพระสวนให้โดยที่ตนมีความปลาบปลื้มปิติด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทรงรับสั่งให้ตนไปหาทางศึกษาต่อแล้วพระองค์ก็เสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรให้ซึ่งตรงนี้ค่ะก้มหน้านะคะรับ คนที่เห็นที่พระองค์ทรงพระสวนก็คือเพื่อนที่อยู่ถัดไปนะคะก็เล่าให้ฟังหลังจากที่รับปริญญาบัตรเสร็จแล้วนายศรีวิชัยกล่าวด้วยอาการเศร้าเสียใจว่าหลังจากที่ทราบข่าวการสวรรคตตนและครอบครัวต่างเศร้าโศกเสียใจซึ่งตนเนี่ยก็จะนำพระราชดำรัสของพระองค์ใช้ประกอบในการดำรงชีวิตประจำวันเพราะการที่ตนประสบความสำเร็จมาได้จากพนักงานลูกจ้างขับรถนะคะจบเพียงชั้นป.4 จนศึกษาสูงสุดปริญญาตรีและเข้ารับราชการนะคะในกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีจนเกษียณราชการปัจจุบันประกอบอาชีพนะเป็นคอลัมนิสต์เขียนข้อความในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมีบุตร1คนนะคะก็คือดร.จิรัชวรรณทรงสุวรรณวิภาเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติกาญจนาที่เพชรบูรณ์แล้วก็ที่กรุงเทพผู้ดำเนินรายการนะคะตัวอาจารย์เองได้มีโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์กับท่านศรีวิชัยทรงสุวรรณแล้วก็ได้สอบถามนะเนื่องจากว่าเป็นคนราชบุรีด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เรียนสอบถามว่าปัจจุบันเนี่ยท่านอายุเท่าไหร่ท่านตอบว่า76ปีแล้วและก็เลยได้คุยต่อว่าท่านศรีวิชัยได้นำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่9มาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะคำตอบที่ได้ยินก็คือความพอเพียง นะแล้วก็ขยายความให้ฟังว่าได้ใช้หลักในเรื่องของการประหยัด นะการอดออมการมีเมตตาการที่มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มีความเป็นกันเองการมีความเป็นกันเองก็พูดให้ฟังว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์ท่านยังมีความเป็นกันเองกับประชาชนนะคะก็เป็นที่ปลื้มปิติที่แบบตื้นตันใจนะคะปัจจุบันท่านศรีวิชัยเป็นนักคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์ก้าวหน้าซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นประจำจังหวัดราชบุรีแล้วก็เขียนอยู่3คอลัมน์ก็คืออยากลืมกับจำนะคอลัมน์แนะนำการเมืองแล้วก็คอลัมน์แนะนำสุขภาพคำถามท้ายสุดที่ผู้ดำเนินรายการเนี่ยสอบถามก็คือในเมื่อท่านเนี่ยเขียนคอลัมน์สุขภาพท่านมีวิธีการดูแลสุขภาพตนเองอย่างไรเพราะในวัย76ปีนี้ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้าก็แอบบอกขำๆว่าเพราะท่านดื่มสมัยหนุ่มมาเยอะแล้วเพราะตอนทำงานกับกลุ่มเพื่อนไงคะก็จะมีสังสรรค์มีดื่มมีอะไรกันก็เลิกนะคะไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าก็เลยทำให้สุขภาพดีนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ทุกท่านได้ฟังแล้วก็มีความสุขมีความตื้นตันใจแล้วก็ร่วมกันรู้สึกมีความปลาบปลื้มใจนะคะเมื่อนึกถึงในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่13ตุลาคมวันที่ประสบนิกรทั่วทั้งประเทศไม่มีวันลืมข้อมูลตรงประวัติท่านศรีวิชัยเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาจาก www นะคะข่าวสดนะ .co.th นะคะ อันนี้ก็ขอขอบคุณจากข่าวสดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการสีสรรค์โลกสวยก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
เซ็งหัวหน้า เบื่อเพื่อนบ้าน เศร้าโดนแย่งแฟน ปล่อยวางมึง ให้ชีวิตมีสีสันบ้าง มาผจญภัยกันที่สยาม Amazing Park
สยาม Amazing Park ขึ้นแท่นสถานที่ท่องเที่ยวปลอดภัย ด้านสุขอนามัย คว้าตรา SHA สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว หลังจากมีประกาศคลายล็อกดาวน์และสยาม Amazing Park กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขเต็มรูปแบบ อาทิ การเว้นระยะห่างบนเครื่องเล่นและจุดบริการ การตรวจวัดไข้พนักงานและผู้เข้าใช้บริการ การสวมหน้ากากอนามัย การทำความสะอาดเครื่องเล่น และจุดสัมผัสในพื้นที่และอื่นๆ สยาม Amazing Park ได้เข้าร่วมโครงการ Amazing Thailand Safety Healthy and Administration หรือ SHA ซึ่งเป็นโครงการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กรมควบคุมโรค กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ซึ่งล่าสุดสยาม Amazing Park ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก SHA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวและผู้เข้าใช้บริการ ว่าจะเที่ยวสยาม Amazing Park ได้อย่างสนุก อุ่นใจ สะอาดปลอดภัย สยาม Amazing Park เปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 0 2919 7200
เศร้าโดนแย่งแฟน ปล่อยวางมึง ให้ชีวิตมีสีสันบ้าง มาผจญภัยกันที่สยาม Amazing Park
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298